สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้เช้าเช้าเช้าสองโมงเช้านะครับ เสียงนกยังร้อง ยังได้ยินเสียงนกอยู่เลย รถยังไม่วิ่งนะครับ ก็วันนี้มาแนะนำ ผู้ที่ใช้รถไถนะครับ เครื่องจักรการเกษตรนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามที่มันมีย้อยกากบาทนะครับ ผมจะมาแนะนำว่าอย่าอย่าทำอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม เนี่ยมันมีรอยเคาะนะครับ อย่าเคาะเข้าเคาะออกนะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะสวมเข้ากับ ปลาย พี ที โอ หรือเปล่าผมพูดถูกไหมไม่รู้นะ สวมเข้ากับไอ้เพลาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะใช้งานปั่น นะครับ เราให้เราใส่จระบีนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็นสารหล่อลื่นนะครับ ให้มันเข้าง่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้ายากแล้วก็เคาะนะครับ เห็นไหมครับ เวลากากบาทเวลาลูกปืนแตกนะครับ มันจะเอาออกยากนะครับ เนี่ย ผมต้องเอา ดอกคาร์บายมาเหลา มาเจียนะครับ เอาดอกคาร์บายมาเจียให้มันกลมนะครับ นี่นะครับ เวลามันเสียหายแล้วมันจะ ตกแต่งยากนะครับ ถ้าเกิด โดนหนักๆแล้วมันเบี้ยวไปเลย ก็ต้องทิ้งนะครับ ก็ต้องซื้อตัวใหม่นะครับ มันก็เป็นการ ที่เราจะต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ กลายเป็นว่าจะได้เปลี่ยนแต่ลูกปืนกับได้เปลี่ยนทั้งตัวนะครับ กลายเป็นเพิ่มรายจ่าย เวลาใช้งานนะครับ เราต้อง คิดด้วยนะครับ ว่าใช้ยังไงให้มันได้ทนนะครับ ให้มันไม่เสีย ไม่เสียรายจ่ายเพิ่มนะครับ ได้อะไรมาแล้ว เอาคือเอามาหลายแถวอาจารย์ เปลี่ยนสองขางเลย ปาโท มันจะสิเปลี่ยนขางเดียวแม่นตัวนี้ <laughs> อายก็บ่ได้โยกมันขางนี้เนาะ <laughs> เอาสองกับสอง ตัวจังหวะ
ห้าร้อยห้าสิบ
เออ
บอกคนว่ามีอยู่ผมมีอยู่หาโอ้ผมมีอยู่พันหนึ่งว่ะ
เออพันหนึ่งก็เอาเลย
พันหนึ่งก็
<laughs> เอาบ่เป็นหยังลดให้อยู่ดอก หน้าธกส
อืม
บ่คือคือของไอ้กี้หน้าธกส
อืม คอยกี้บ่มี
บ่
เอาธกส
อืม ของโตโยต้าตัวนี้ โตโยต้า บี ยู ยี่สิบ
เทียมไม่มีมีแต่แท้แล้วว่ะ
เออ อ้ายไปซื้อก็มีแต่ราคานี่ล่ะ เอามาใส่รถเกี่ยวก็ขนาดน้อยกว่านี้ยังห้าร้อยกว่าเลย เออ ขนาดตัวน้อยกว่านี้ได้ยังห้าร้อยกว่าเลย
เราว่า เราว่ามันไม่ใช่ของคูโบต้ามันจะบัวครับ
อืม โอ้คูตามันมีอีกเบอร์หนึ่ง
แม่นอันนี้ของอีหยังบ่นี่มันสึกไปแล้ว
อืม
อิหยัง
อันนี้เขาเขียนอีหยังตรงนี้
ก็คือกัน
จดสิทธิบัตรถูกต้อง แต่ถ้าเราบ่ฮู้มันเป็นของยี่ห้อหยัง
มันลบไปเลย
ของของเอ่อของไผเป็นคนผลิตนะถ้าเราบ่ฮู้อ่ะสร้างมันให้แต่มีอะไรยี่ห้อใดก็สร้าง <laughs> ให้แต่มันเทียบได้ก็เอาล่ะฟ้าวเอาบ่นี่
ต่อสิเพราะว่าสิไปต่อ
ฮะ
สิไปต่อ
สิไปต่อ
เออ
เอาสั่นเดี๋ยวสิประกอบให้
ว่าถึงงานสี่หมื่น
อืม
จ้าช้างมันเดียวอันนี้